<coughs> นะคะไม่รู้ว่าสมัครสามพันได้ไหมนะคะ บ่าวองอาจหรือทีมอีกทีมหนึ่งของน้องตุ้มน้องตุ้ยก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะขอบคุณบ่าวองอาจด้วยนะคะส่งกำลังใจมาให้เต็มรัวนะคะขอบคุณน้องตุ้ยมากนะคะ นะคะขอบคุณพี่เพนลุงป้านะคะส่งกำลังใจมาให้เต็มรัวนะคะขอบคุณมากนะคะ <laughs> น้องยงบอกว่า ช่างตุ้ยไปไหนมาเสิร์ฟน้ำให้พี่เต็มก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะ <coughs> นะคะ นะคะขอบคุณน้องยงนะคะขอบคุณพี่สาธรส่งกำลังใจให้เต็มนะคะแล้วก็ส่งกำลังส่งด้วยทองมาให้ขอบคุณพี่สาธรชาแนลด้วยนะคะลุงคำลาลุงป้าดีครับนะคะคุณย่าพาดูบัวสาวเต็ม มัวเพลินกับน้องรุ่งไม่เป็นไรค่ะคุณย่านะคะไม่เป็นไรจ้านะคะ ขอบคุณคุณย่ามากนะคะฝากจับมือคุณจับไม้คุณย่าพาดูด้วยนะคะผ่านคุณย่าพาดูแฟมิลี่นะคะคุณย่าก็ใกล้แล้วนะคะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ นะคะก็นะคะขอบคุณคุณย่ามากนะคะลุงคำลาก็สาวยงดีครับนะคะคุณย่าพาดูก็บอกว่าไลฟ์สิบสองขอบคุณคุณย่านะคะแล้วก็ส่งดอกกุหลาบมาให้สามดอกนะคะ นะคะ ขอบคุณคุณย่ามากนะคะขอบคุณยี่สิบสองท่านสิบสองไลค์นะคะขอบคุณทุกๆไลค์ทุก love นะคะสำหรับสติกเกอร์เต็มก็จะใช้ก็เต็มก็จะอ่านให้นะคะเพราะว่าให้สมกับเวลาที่ท่านเสียสละเวลามีค่ามาหาเต็มนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณย่าบอกว่าลุงคำลานะคะทุกไหว้ๆนะคะน้องยงก็คุณย่าจ๋าไหว้ๆนะคะบ่าวองอาจก็ส่งขนม ส่งขนมลุงป้าครับนะคะก็คือน้องตุ้ยนะคะส่งกำลังใจให้พี่เพนนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ พี่คำล่าเย็นนี้ขอแกงจืดส่งให้พี่เต็มด้วย <laughs> ของส่งให้พี่เต็มด้วยนะคะแกงจืด <laughs> รู้ได้ไงว่าพี่ชอบแกงจืดนะคะ <laughs> รู้ได้ไงว่าชอบแกงจืด อบตพูดให้ฟังละสิใช่ไหม <laughs> นะคะ คุณย่าก็น้องยกให้ดอกกุหลาบสามดอกนะคะพี่สาธรนะคะตุ้ยเกษตรบ้านสวนส่งกำลังใจมาให้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับสติกเกอร์จะขอใช้คำว่าส่งกำลังใจเนาะพอเต็ม ไม่สามารถรู้นะคะ <laughs> ไม่สามารถรู้ชื่อสติกเกอร์นะคะน้องยงบอกว่าช่างตุ้ยด้วนๆนะคะ น้องช่างตุ้ยก็ส่งกำลังใจมาให้น้ำสามแก้วนะคะ <laughs> นะคะ <coughs> นะคะ เอาไหนล่ะไหนโอ้ยตายตายเต็มมือไม่ได้ดูอันนี้เลยนะคะอ๋อ นะคะ มัวชาร์จแบตมัวชาร์จแบตไอ้นั่นไว้ไม่ได้ดูเลยนะคะน้องตุ้ยบอกว่าจัดให้ครับนะคะน้องยงเจ้าบ้าน <laughs> นะคะขอบคุณนะคะแล้วก็น้องยงก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะมานะคะน้องตุ้ยก็ส่งกำลังใจมาให้ตบมือนะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะขอบคุณยี่สิบท่านสิบสองไลค์นะคะ พี่เพนลุงป้าส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณพี่เพนลุงป้านะคะพี่เพนจ๋านะคะ <coughs> นะคะ อ๋อเรื่องไหนไหน ไม่มีนะเท่าที่ดูไม่มีเนาะนะคะ อ่าไม่มีไม่มี อ๋อใช่ อืม <coughs> นะคะ โอเคเดี๋ยวเต็มอ่านย้อนหลังนะคะ อ่าค่ะ พี่เพชรลุงป้าส่งกำลังใจมาให้นะคะ อ๋อ <coughs> นะคะ ฮะแอมนะ สวัสดีคุณน้ำ